เฮ้ยคุณน่ะ ก็มาปลูกลิลลี่ใน Discord ของเราได้นะ Discord ที่รวมเหล่าคนชอบยูริ GL สามารถคุยได้เรื่องราวสารพัดลิลลี่ สามารถมาร่วมปลูกลิลลี่กับเราได้ ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยครับ
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและเลยตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแนะนำหนังสือ โดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมนะคุณคาเซกับผ้ากันเปื้อนและคุณคาเซกับซากุระนะครับผมเนาะจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะทำแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเล่มใหม่ๆของมันเป็นแบบมันเหมือนเล่มต่อครับผมนะแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยมันจะเป็นแบบคุณคาเซกับอันนู้นคุณคาเซกับอันนี้ไปเรื่อยนะครับผมแต่ว่าพี่เซนเขาเนี่ยล่อจดชื่อใหม่ทุกครั้งอ่ะ <laughs> แต่ผมก็พอเข้าใจเขาอยู่เพราะว่ามันดันไม่ใช้ชื่อเดียวกันแบบตลอดทั้งซีรีส์ไงมันไม่ใช่แบบคุณคาเซกับผ้ากันเปื้อนแบบรวดเดียวจบแล้วเนี่ย <laughs> มันดันแบบเป็นแบบคุณคาเซเปลี่ยนไปหาสิ่งนู้นเปลี่ยนไปหาสิ่งนี้ไปเรื่อยนะครับผมนะเขาเลยต้องแบบว่าค่อยๆจดใหม่เรื่อยๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยถึงแบบพ่วงท้ายแบบ เล่มเดียวจบเล่มเดียวจบเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่เล่มเดียวจบนะครับผมมันมีเนื้อหาต่อกันนะครับผม เนาะก็สลับตัวของคุณคาเซกับผ้ากันเปื้อนและก็ตัวของคุณคาเซกับซากุระนะครับผมนะก็เรียกว่าเป็นเล่มที่4กับเล่มที่5นะครับผมนะของซีรีส์คุณคาเซนะครับผม เนาะ ก็ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะตัวของรูปเล่มนะครับผมนะของคุณคาเซกับผ้ากันเปื้อนนะครับผมนะราคา100บาทนะครับผมนะก็คืออัพจากเล่มก่อนนะเล่มก่อนรู้สึกว่า95มั้ง นะครับผมนะคราวนี้มาถึงเล่มราคาละ100แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวของพี่เซนนะครับผมนะคือจะเป็นราคามาตรฐานของพี่เขาแล้วแหละนะครับผมนะทีนี้เรามาเริ่มสตาร์ทเล่มนี้กันก่อนนะผมว่าเนื้อหามันเป็นเล่มก่อน ของหน้านี้นะครับผม นะครับผมเปิดเข้ามานะครับผมจะเปิดเข้ามาทำไมล่ะตัวของหน้าปกนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของคุณคาเซและก็ตัวของ น้องยามาดะนะครับผมจะคุณคาเซทำไมล่ะจริงคาเซกับยามาดะก็ได้นะครับผมนะก็คือจะเป็นชุด เป็นชุดเรียกว่าเป็นชุด maid เนาะนะครับผมนะพอดีเล่มนี้เนี่ยมันเนื้อหามันจะเกี่ยวกับกิจกรรมในโรงเรียนนะครับผมนะซึ่งตัวของห้องยามาดะเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกเสิร์ฟอาหารชุด maid พวกนี้เนาะนะครับผมนะ ไม่ใช่เสิร์ฟอาหารนี่เหมือนทำอาหารสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าต้องใส่ผ้ากันเปื้อนตัวนี้นะครับผม เนาะ โอเคนะครับผมเปิดเข้ามาปั๊บครับผมนะข้างในก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับ เรื่องนี้นะครับผมนะเป็นแบบเป็นสีอย่างเงี้ยโล้นๆเฉยๆเลยไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตรงนี้ถือว่ามีอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะตัวของคนวาดนะครับผมแวะมาทักทายนิดๆนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวของคุณ ทาคาชิมะฮิโรมินะครับผมนะคนวาดเรื่องนี้นะฮะ ถ้าหากว่าคุณเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของคาเซกับยามาดะนะครับผม นี่นะครับผมเปิดเข้ามาอีกนะผมนะจำนวนตอนนะครับผมมีให้อ่านทั้งหมด1 2 3 4 5นะครับผมมีให้อ่านทั้งหมด5ตอนนะครับผมเนาะ ที่มาดูข้างในโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของเล่มนี้นะครับผมที่เราลองมาดูอีกเล่มหนึ่งบ้างนะครับผมนะคุณคาเซะกับซากุระนะครับผมนะหน้าปกก็ยังเป็นตัวของคาเซะกับตัวของยามาดะอีกเช่นเคยนะครับผมนะคู่นี้คือขึ้นปกคู่กันยาวๆนะครับผมเนาะเรียกว่าทุกเล่มนะครับ นะที่ เปิดเข้ามาข้างในนะครับผมนะปกในเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายเป็นสีชมพูแบบสีทางโทนสีดอกซากุระนะครับผมเนี่ยด้านหลังก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับผมนะมีแค่รูปดอกซากุระนะครับ เนาะส่วนตรงนี้นะผมนะก็จะมีพูดคุยอีกแล้วนะครับผมนะเรียกว่าแกพูดคุยทุกเล่มเลยมั้ง นะครับผมนะก็มีแบบแวบมาพูดคุยสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะครับผม เนาะ เปิดเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน IG ของคาเซนะครับผมนี่นะฮะ มีคนติดตามอยู่10คนนะผมนะสงสัยเพิ่งเปิดมั้ง <laughs> เพิ่งเปิด IG นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ IG นะฮะ เป็น Instagram นะครับผมนะ โอเคนะครับผม ตัวของจำนวนตอนก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะผมมีให้อ่านทั้งหมด6ตอนนะครับผม เนาะที่ดูข้างในกันสักหน่อยนึงนะครับผม เนาะ ก็จะเป็นปานี้นะครับผมนะสลับตัวของเล่มนี้นะครับผมนะเป็นเนื้อหาเล่ม5เนาะครับผมอันนี้เป็นเล่มที่4นะครับผมแล้วก็สลับตัวของซีรีส์นี้เนี่ย เดี๋ยวเราพูดถึงตัวเล่มก่อนเนาะ ตัวเล่มเนี่ยก็คืออัพราคาจากเดิมขึ้นมาอีก5บาทนะผมเป็น100นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกคุณภาพต่างๆมันก็ยังคงเดิมนะแต่ว่าแค่ราคาขึ้นนะครับผมนะคือตัวของพิเศษเนี่ยเขาก็เรื่องของกระดาษแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยังแข็งแรง จับแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะขาดง่ายตรงนี้เหมือนเดิมเลยแต่ว่าสิ่งที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิมก็คือหน้าทะลุนะครับ <laughs> ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แปลกดีเหมือนกันนะเป็นกระดาษที่รู้สึกว่าแบบแข็งแรงดูแบบว่าไม่น่าทะลุออกมาจากภาพอย่างเงี้ยเนี่ยไม่น่าแบบอ่านทะลุได้อะแต่สุดท้ายก็อ่านทะลุเหมือนเดิม นะครับผมนะ ก็สำหรับคุณภาพโดยรวมนะราคา100เนี่ยผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็หวังว่าพี่เขาจะคงราคานี้ไปอีกยาวๆ จนปีหน้าเลยนะครับผมนะแต่ โอกาสมันค่อนข้างน้อยแล้วผมว่าเผลอๆแบบ สักประมาณกลางปีหน้าอาจจะปรับมาเป็นแบบ105บาทเป็นขั้นต่ำอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับผม เนาะสำหรับตัวเล่มนะครับผมนะสำหรับตัวของเนื้อหานะครับผมนะก็ จะยังคงเหมือนกับคุณคาเซเล่มก่อนๆเนาะเพราะว่าแต่เรื่องมันก็จะเอามาประเด็นที่มาเล่นเนี่ยแตกต่างกันนะเนาะครับผมนะก็จะเป็นคุณคาเซกับผ้ากันเปื้อนเนาะเรื่องนี้เนี่ยตัวของเล่มนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับตัวของชุดผ้ากันเปื้อนเนาะ หลักๆนะครับผมนะแต่ว่าจริงๆเนื้อในก็จะมีอยู่เหมือนกันเนาะเพราะทั้งคู่เนี่ยก็แบบ เขาเรียกว่าไงยังไม่ได้เคลียร์ใจกันแบบชัดเจนกันแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะแบบยังมีอะไรแบบว่าค้างคาใจกันอยู่อาจจะตัวของยามาดะนี่ก็แบบค้างคาใจว่าแบบว่าเอ๊ะตัวของคาเซนั่นเนี่ยยังแบบยังมีใจให้รุ่นพี่ตัวเองอยู่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยทำไมถึงมานัดเจอกัน อะไรพวกนี้นะครับผมนะเป็นช่วงเคลียร์ใจนะครับผมระหว่างตัวของคาเซกับยามาดะนะครับผมนะสำหรับตัวของเล่มนี้นะครับผมนะ ส่วนตัวของคุณคาเซกับซากุระนะครับผมนะซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นการเลื่อนขั้นของตัวละครมากขึ้นนะครับผมนะเลื่อนขั้นที่ผมหมายถึงก็คือเลยเหมือนแบบว่าเลื่อนการศึกษาก็แล้วกันนะผมเพราะว่าจะเริ่มมูฟจาก การเล่าเรื่องฝั่งมัธยมไปหาฝั่งมหาลัยแล้วเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบว่าตัวละครเขาเริ่มเรียนจบกันหมดแล้วนะผมนะไปหาต่อมหาลัยกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะพวก character ตัวละครต่างๆก็แบบจะดูโตขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง <laughs> ผมต้องใช้คำว่าหน่อยนึงคือพวกนางเนี่ยไปอยู่มหาลัยกันก็จริงแต่ว่า react การออกอาการออกแสดงแล้วพวกนี้ ยังอยู่มัธยมกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะนะครับผมนั้นนี่ก็เป็นช่วงที่แบบเราก็จะได้เห็นตัวของยามาดะพยายามที่จะไปหาจุดที่เรียนที่แบบว่าตัวเองตั้งใจอยากจะไปเรียนจริงๆอะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า ตัวของคาเซกับยามาดะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงของความรักที่ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะมากขึ้นกว่าเดิมยังไงนะผมนะคุณก็ลองไปอ่านกันเองนะผมนะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับผมเรียกได้ว่าความสัมพันธ์นี่คือ แน่นแฟ้นกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะสำหรับคู่นี้นะครับผมเนาะก็เป็นช่วงที่แบบว่าเราจะได้ไปเห็นแบบว่า น้อง ยามาดะนะครับผมนะพยายามที่จะไปสอบมหาลัยให้ได้เนาะโดยที่แบบว่ามีคาเซคอยแบบว่า support ความรู้สึกอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะจริงๆมันก็มีอีกหลายประเด็นที่มันเอามาเล่นนะครับผมแต่อันนี้ผมยกประเด็นหลักๆมาเล่าให้ฟัง แบบคร่าวๆนะครับผมนะสำหรับคนที่กะว่าจะซื้อนะครับผมนะก็ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันสามารถ ในความรู้สึกผมนะก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่น่าอ่านลัดได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องไปตามแบบเก็บเล่มกันก่อน กันซะก่อนนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งแนวยูริที่คนถ้าหากว่าคุณอยากได้แนวยูริที่แบบว่ามีทั้งความน่ารักมีทั้งความหวานมีทั้งดราม่าความสัมพันธ์คือเรื่องนี้มันให้เยอะนะครับผมมันและอีกอย่างนึงคือผมชอบลายเส้นเรื่องนี้ นะครับผมนะก็คือแบบ มันเป็นเรื่องที่ให้ความรู้สึกว่ามันการ์ตูนดีอะ <laughs> ในขณะที่เรื่องอื่นมันจะเวลามันจะสมจริงมันก็สมจริงกันยาวๆเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันแบบ มันปนๆกันอะ มันปนๆกันอะคือแบบ วาดแบบสเกล สมส่วนดีๆก็มีวาดสเกลน่ารักก็เยอะอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมีแบบว่าเนี่ยแบบช็อตอะไรแบบเนี้ยมีให้เสพกันเยอะเลยนะครับผมนะนี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับผมนะคือมันมีทั้งความน่ารักความโรแมนติก อะไรพวกนี้ต่างๆนะผมนะให้เราได้เสพกันนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้ นะครับผมนะที่แบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราได้เห็นการเติบโตของตัวละคร ในเชิงแบบในเชิงการเลื่อนชั้นเรียนอะ <laughs> ในขณะที่บางเรื่องมันแบบมันล่อไปแบบ5เล่มแล้วอย่างเงี้ยเรายังเห็นอยู่ชั้นปีเดียวตรงเนี้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้มาถึงเล่ม5เนี่ยไปมหาลัยแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ เผลอๆตอนนี้เนี่ยคือเรื่องนี้แบบผมไม่ได้ตามฝั่งญี่ปุ่นเลยนะผมเลยแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเนื้อหามันจะไปถึงช่วงวัยไหนแล้วแต่ให้เดาตอนนี้นะอาจจะถึงช่วงวัยทำงานแล้วก็ได้ <laughs> นะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะเรื่องนี้ที่ผมไม่ได้แตะฝั่งญี่ปุ่นเลยนะผมเลยแบบว่าไม่สืบทราบนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วอีกเรื่องที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับผมใครที่อยากจะได้แนวยูริ โรแมนติกหวานน่ารักดราม่าอะไรต่างๆมีครบหมดนะครับผมในเรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับผมอยากให้ไปซื้ออ่านกันเยอะๆนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะสำหรับตัวของวิดีโอแนะนำของสองเล่มนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้